สมัครสมาชิก Canva Pro รายเดือนรายปีเข้ามาที่แอปพลิเคชัน Canva แล้วก็ Install หลังจากนั้นรอการติดตั้ง เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้ว จะขึ้น Notice แล้วก็ Open ให้ไปแตะที่ Allow คือทำการอนุญาตเข้าถึงข้อมูล เลือกสมัครสมาชิกผ่าน Google เลือก Google Account ที่เราต้องการสมัคร หลังจากนั้นจะเจอหน้าต่างนี้นะคะ ถามจุดประสงค์ในการใช้ Canva Pro ครูคีโอเลือก Small Business นี่คือการสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว ถ้าต้องการสมัครสมาชิก Canva Pro ไปที่ขีดสามขีดข้างบนซ้าย แตะเข้าไปเลย แล้วก็เลื่อนลงมาซ้ายสุดจะเห็นว่าเป็น Get Canva Pro แตะเข้าไปเลยนะคะ ถัดมาแตะ Upgrade มีให้เลือกรายเดือนและรายปี โอเค เราเลือกรายเดือนก่อนละกันทดลองใช้ แล้วก็แตะที่ Subscribe ครูคีโอมีการผูกบัตรไว้กับ Google Play มาเลยขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่เคยผูกบัตรก็ทำการกรอกข้อมูลลงให้เรียบร้อย หลังจากนั้นแตะ Subscribe เท่านั้นคุณก็เป็นสมาชิก Canva Pro รายเดือนและรายปีตามที่คุณเลือกได้เลย